ทุกการเรียงประโยคทุกแกรมมาทุกอะไรที่คุณเคยสัมผัสมาวันนี้คุณเจอกับน้องชายของผมคนนี้
ปี สองพันยี่สิบสอง ครับได้ได้ YouTube เป็นเพลงที่ยอดวิวสุดในปีนี้ของในประเทศไทยใช่ไหมครับหรือเปล่าไม่รู้
เอ้ามาถามกูทำไมเนี่ย
ไหม เดี๋ยวนะพี่แหว่งใจเย็นนางเอก เอ็ม วี เนี่ยมันไม่มีใครอธิบายได้ดีเท่ากับโจอี้อยู่แล้ว
เห็นเขาแบบร้องเพลงได้ด้วยอะไรถ่ายนู่นนี่นั่นกันไหม ก็ด้วยความน่ารักของเขาแหละ
ไม่ใช่เรื่องงานอะดูทรงใช่ไหม
ก็ก็ ไม่นะฮะก็ อะไรครับ ก็เขาก็ก็ก็พอ
ชอบกัน
ปกติก็พูดติดขัดนิดหน่อยอยู่แล้วพอเรื่องเขินนะอึกอักเข้าไปอีกคราวนี้คราวนี้ คราวนี้
อยู่ที่คอเลยจังหวะนี้กูจะเข้าแล้ว percussion กูต้องมาแล้ว
ก็ปึ้งปักปึ้ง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 สามชาติอยู่ในสายเลือดคนไทยอยู่แล้ว มีท่วงท่าไงงัดออกมาให้หมดครับผม
ไอ้ที่เราบางคนแม่มีงัดออกมาตลกเลยนะ
เอางัด
ว้าย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สามชา อันนั้นสามแง่ง
ลูกค้าทุกท่านโปรดทราบโต๊ะจริงร้านนี้เน้นการนั่งกินไปคุยไปไม่เร่งสาระไรๆแต่เน้นสาระความฮาลุ่งลวงความบันเทิงและอาหารที่อร่อย ผู้ใหญ่รู้ได้อากงอาม่าลูฟรีสนุกสนานกันทั้งครอบครัว
โต๊ะจีนกลับแล้วนะครับแล้วนี่คือคู่พิธีกรแบบแบบดั้งเดิมคู่พิฆาตไม่ว่าจะนั่งตรงนี้เชิญใครมาก็ตามโอ้โหทุกคำถามมีประโยชน์
อ่ะเราเริ่มตัวเปิดแขกรับเชิญดีกว่า
เปิดตัวแขกรับเชิญ <laughs> มันจะเริ่มตัวเปิดแขกรับเชิญอะไรอ่ะ
อ่ะและนี่คือโจอี้ภูวศิษฐ์
ครับ โหดีใจมากที่ที่เดินทางมาโต๊ะจีนได้นั่งสัมภาษณ์โจอี้แล้วตั้งแต่พูดไม่คล่อง
ตอนนี้ก็ยัง
ตอนนี้
ก็ยังพูดไม่คล่อง
ใช่ครับ
พูดคล่องไหม
แต่ชิ้นงานเขาเป็นที่ประจักษ์แล้วไงอ่า
ปีที่แล้วเขาได้ YouTube ที่เป็นยอดวิวสูงสุดนะ
อุ้ย
เรียกออเดิร์ฟ
ผิดจังหวะหมดเลยแต่ไม่เป็นไร
ได้ยอดวิวสูงสุดถูกไหม
หมวยอะ
ไอปีไหนครับปี
อ้าว
ขาวไอ้หมวยอะ
อ่าหมวยบอกบอกว่างครับอ้าย
หมวยบอกว่างผมว่าวันหลังเราเปลี่ยนร้านดีกว่าพี่เวงเพราะว่าตั้งแต่หมวยไปเรียนต่อเนี่ยตรงนี้หม่นไปเยอะ
หมดไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าอ้ายก็ก็บอกคักๆนะ
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
เอาเดิมเหรอครับ
อ่า
เมื่อกี้เราคุยถึงเมื่อกี้ยังไม่จบพี่ว่าน
เรื่อง YouTube ป่ะพี่
เออใช่เอายังไงนะเมื่อกี้พี่
ปี สองพันยี่สิบสอง ครับได้ได้ YouTube เป็นเพลงที่ยอดวิวสุดในปีนี้ของในประเทศไทยใช่ไหมครับหรือเปล่าไม่รู้เปล่า
เอ้ามาถามกูทำไมเนี่ย
ไหม เดี๋ยวนะพี่แหว่งใจเย็นคนดูครับตอนนี้ย่อยย่อยความรู้สึกไปด้วยกันนะทุกการเรียงประโยคทุกแกรมมาทุกอะไรที่คุณเคยสัมผัสมาวันนี้คุณเจอกับน้องชายของผมคนนี้
แต่ว่ามึงถือรางวัลอยู่ไม่ใช่เหรอ
เหมือนมีส่งมาให้ครับที่บ้าน
เหมือนมีส่งมาแต่ยังแกะยัง
แกะแล้ว
แจกแล้ว
แกะแล้วใช่ไหม
ก็
มันจะเป็นสัญลักษณ์สีแดง
เป็นเป็นรูปอะไรสีแดงข้างในเป็นรูปอะไร
อ่า
สามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยมแบบตั้งหรือตั้งนอน
มันมันเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ฮะ
สีแดง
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 ครับ
ข้างในเป็น
อ่ามันจะมีสามเหลี่ยมสีดำหรือ
สีดำ
สีดำมั้งครับ
สีดำเหรอ
ไอ้นี่แง่เลยพี่วิดีโออีซี่ เขาเช่าวิดีโอเยอะสุดในปีนั้น
ไม่ใช่
ก็เลยส่งมาให้
ไม่ใช่ คือ YouTube เนี่ยเขาให้รางวัลมาแล้วมีคนเดียวที่ตรงเนี้ยที่ได้
ใช่ครับ
อันนี้ในในไทยถูกไหม
ในไทย
ครับว้าว
ได้คนเดียวนะ
ใช่ คุณได้รางวัลอันนี้ดิอ๋อ
โว้อะไรนะ
ไม่เพราะว่าพี่ก็เลยช่วยช่วยนึกไม่ได้ว่าไอ้หน้าตารางวัลนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าเพราะว่าโจอี้ได้ไปคนเดียว
ใช่เพราะพี่ไม่ได้ไง ได้คนเดียวคือตอนนี้รู้ใช่ไหมรางวัลนี้คืออะไร
อ่าอยู่หน้าทองนี่แหละครับเกี่ยวกับหน้าหน้าทอง
ก็คือว่าหน้าหน้าทองอ่ะมียอดวิวสูงที่สุดในปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ดีใจไหม
โหดีใจมากเลยครับ
นี่คือดันดีใจแล้วนะ
ที่อธิบายมาเมื่อกี้ไม่มีประโยคไหนดีใจเลยนะ
อ่ะพี่ว่านต้องหลีดแล้วเนี่ยผมผมหลีดไม่ได้นะผมไม่ชอบหลีด
ไม่มันมีอันนึงคือพี่รู้จักโจอี้มานานแล้วแต่ว่าพี่จะเห็นบางคนเขาเรียกว่าบักจอย
ครับ
บักจอยเนี่ยมันมันเป็นฉายาเหรอหรือมันเป็นอะไร เอ เค เอ เหรอหรือมันเป็นชื่อเล่นจริงๆของเราเมื่อก่อนหรือไง
เป็นฉายามั้งครับฉายานี้พี่ป๊อปตั้งให้
เอาพี่ป๊อปตั้ง
เป็นคนเรียกคนแรก
บักจอยมันแปลว่าอะไรวะ
คือไอ้ก็คือเป็นคนที่แบบไอ้หอมเพียวอะไรแบบนี้ครับแบบคนตามสรีระพอเห็นจอยบักจอยอะไรแบบนี้
อ๋อไม่ไม่ต้องเรียกชื่อเหมือนเรียกนุ่มนุ่ม
ได้ครับประมาณนี้ครับ
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มอันนี้จอยจอยกลายเป็น
ครับ
บักคืออะไรบักคืออะไร
บักจอย
คือบักก็ประมาณแบบถ้าเป็นไอ้อะไรแบบนี้ครับ
ไอ้
อ๋อบักจอยโอเคเคลียร์เรื่องบักจอยไปนะอันนี้ผมรู้แล้วพี่ป๊อปเป็นคนจัดการให้นะพี่เหว่งครับอันนี้เป็นคำถามเชิงแบบ corporate
จากการประกวด The Voice เนี่ยมาเป็นนักร้องในค่ายจีนี่เรคคอร์ดได้อย่างไร
พอดีวันนั้นไปห้านพี่ป๊อปแล้วก็ไปเจอพี่อาร์มผู้บริหารไวท์มิวสิก
อืม
ก็แบบก็เลยลองแบบลองเปิดเพลงนั้นให้พี่อาร์มฟังชื่อเพลงของตายครับแล้วผมก็ร้องสดๆให้ฟังพี่อาร์มก็เลยบอกว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้น่าจะเหมาะกับพี่ต๋อมพี่ต๋อมเป็น เป็นหัวหน้าค่ายผมอะเป็นเป็นคนดูแลผมแล้วก็เป็น
อ๋อ โอเคโอเคพี่ต๋อมเซียนมาก
เป็นผู้กำกับแล้วก็แบบก็เลยไปเจอพี่ต๋อมเลยคุยกันแล้วเนี้ยคุยกันแล้วก็พี่ต๋อมก็เลยเออเดี๋ยวมาเซ็นสัญญาวันนั้นก็ไปคุยแล้วก็ร้องเพลงให้พี่ต๋อมฟังแล้วก็เอาเพลงที่เปิดให้พี่อาร์มฟังให้พี่ต๋อมฟังแต่ผม
ซึ่งอันนี้ก็คือประพันธ์เองอยู่แล้วถูกไหมเพลงของตายเนี่ยก็คือแต่งเอง
กับพี่แบงค์ครับพี่แบงค์
อ่ากับตาแบงค์ด้วย
แบงค์วงแคช
ไม่ใช่แบงค์วงเขา
พี่แบงค์รัฐวิทย์ครับ
ไม่ใช่แบงค์วงแคท
เป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อขอโทษขอโทษ
ใช่ใช่
โอเค
แต่จริงๆผมว่ามันเป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่ามันอ่าเหมือนเข้าไปถูกวันเวลาพอดีแล้วก็ผู้บริหารนั้นเป็นพี่อาร์มใช่ไหมแล้วพี่ต๋อมเนี่ยเป็นคนที่กำกับเพลงแบบ
พอดี
ตรงไปตรงมาได้แบบมันซื่อๆแต่มันคมคายพี่ต๋อมเนี่ยเป็นคนทำเพลง เอ็ม วี เพลงคนไม่มีเวลาให้ผม
อืม
อืม
ใช่คือฝีมือแกแบบฉกาจฉกรรจ์มาก
เราเจอโจอี้มาหลายครั้งนะพี่ก็เจอมาหลายครั้งก็มีได้คุยกันในเอ่อ ไอ จี บ้างอะไรบ้างช่วงที่เราเจอกันตอนนั้นเพลงของโจอี้ยังยังไม่ได้เป็นขนาดนี้ยังไม่ได้แบบพีคขนาดนี้นะ
ได้ครับ
ครับ
เจอเพลงอะไรนะเพลงบุ้งบั้งไฟเดือนหกตอนนั้นเป็นตอนที่ปล่อยแรกๆครับไปเจอ
ฝนก็ตกแพรมๆนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่มันแต่แดดแดดวิ่งช็อตนะวิ่งก็ช็อตนะ
ใช่ ไม่ใช่ยัด
อ๋อไหนมึงช็อตมึงช็อตไปแล้วเหรอ
นี่
คือนี่คือเขาไม่เหมือนใคร
เฮ้ยเรียกจานหลักแล้วเหรอ นี่ไม่ถึงไหนเลยนะเอาจานหลักแล้วเหรอ
จานหลักมีแล้วด้วยเหรอครับ
มีจานละโอ้ยอาหารเพียบเลยวันนี้
เอาหลักแล้วเหรอ หลักเลยเหรอ
โอ้
ใช่วันนี้พี่ต้องถามให้ครบนะเพราะว่าครีเอทีฟเรากำลังจะโกรธพวกเราแล้วนะ
ใช่
ฝ้ายประกาศกร้าวเลยนี่พี่พี่ฝ้ายอยู่นู่นนะ
อืมเขาบอกว่าไงแม่ก่อน
ประกาศกร้าวเลยบอกว่านี่เป็นรายการที่หนูทำและหนูเหนื่อยที่สุด
เทปเนี้ย เพราะอะไรคะ
เพราะว่าพิธีกรอ่ะเขียนอะไรทุกอย่างมาให้ไม่รู้จะถามหรือเปล่าแล้วก็สะบัดผมปุ๊บ
มันสะบัดแบบเนี้ย
จริง
จริงๆอ่ะลองดูดิลองสะบัดนะสมมติว่าผู้หญิง
สะบัดแบบสะบัดแบบนี้เลย เชิงแบบแบบ
สะบัดสะโบกอ่ะ
เคยเห็นผู้หญิงแบบสะบัดทำแบบมีจริตจักร้านอ่ะเนี้ย เนี่ยขอ <laughs> เรียกจานหลักก็ได้
อ่าจานหลักวันนี้เป็นอะไรเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเริ่มต้นด้วยไส้กรอกอีสานเนื้อน่องลายลวกจิ้มแจ่ว
นะ
ผมผมชอบกินมากเลยครับ
แหนมเนืองนี่ชอบมากใช่ไหม
เอาจริงเหรออ่ะ
ชอบชอบครับชอบ
เอาเอาเอาเลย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 
อ่ะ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 เอาเลยเอาเลย
ชอบชอบแหนมเนือง
เอาเลย อ๋อนี่สรุปผมเจอแล้วนี่คือวันนี้เวอาหารเวียดนาม
ใช่เวียนเวียดนาม
นะเพราะตอนแรกเปิดมาเหมือนอาหารอีสานโจอี้ระหว่างแช่แป้งตอนนี้เนี่ยเพลงหน้าทองก็ว่ากันไปแล้วเพลงอะไรก็ว่าไปแล้วที่มันดังสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาชื่ออะไรนะฮะขออีกที
อ่าเมษาจะกลับไปครับ
อยากตอบแทนความรักที่เธอให้มาไม่รู้ราคาเท่าไหร่
มีหลายคนสงสัยว่าสรุปว่าแนวเพลงแบบโจอี้เนี่ยเขาเรียกว่าแนวอะไรกันแน่
แนวเพลงอะไร
ยากมากเลยครับ
มันน่ะสิตอนแรกพี่คิดว่าโจอี้มาแบบเล่นดนตรี ร็อกหรือเปล่าก็ไม่เชิงพอสักพักเปลี่ยนอุปกรณ์
อืมไม่เชิงครับ
ที่แนวเนาโนโนเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยมันไฮบริดแล้วเว้ย
อ่า
นะครับมันมันเหมือนแบบ ตอนนี้แบบผมไม่รู้ว่าตัวเองแบบแนวไหนครับพี่ว่านพี่เหว่งคือแบบแต่ละเพลงอ่ะมันไม่เหมือนกันเป๊ะครับอย่างแบบหน้าหน้าทองมันจะมีความเป็นโฟล์กเป็นคันทรี่ด้วยนะนิดนึงนะ
ใช่
มีเสียงพิณที่มันดูมี reverb
เสียงพิณ
อืม
หน่อย
อืม
มันก็เลยแบบนักนึกแนวไม่ถูก
เดี๋ยวนี้ผมว่าไปไปแบ่งหมวดอย่างเงี้ยมันยาก
ใช่ครับ
เพราะบางทีแต่ละหนึ่งหนึ่งเพลงอ่ะมัน
หลายแบบ
ใช่มันอยู่ในนั้นนะครับ
มีหลายแบบ
ใช่
นิมมานซอยเก้าแนวไหน
เพลงป๊อปผมทำเพลงป๊อป
ป๊อปเศร้าๆหนาวหนาวร้อน
แหนมเนืองก็น่ากินเหมือนกันนะครับ
ๆไม่ใช่คุย
ผมไม่ได้หวังเหมือนพี่เหว่งนะครับ
ไม่มึงทำมึงทำ
แต่ว่าแต่ว่าผมเจออย่างตั้งแต่ตอนแรกผมผม
เฮ้ยฝ้ายวันนี้
<laughs> กูจะงอนมึง <laughs> อืมอ่ะจนมาถึงวันนี้งานโชว์เยอะมากขึ้นคิดว่า จุดเปลี่ยนนี่อยู่ตรงไหน
จุดเปลี่ยนเหรอครับ หน้าหน้าทอง
คือเมื่อก่อนอะตอนไปแจมกับพี่ป๊อปพี่ก็เห็นนะว่าโอ้โห perform ของโจอี้แม่งสุดยอดเลยบนเวทีแต่เราขึ้นมาเป็นเป็นช่วงหนึ่งของโชว์ใช่ไหมแต่พอต้องไปลุยคนเดียวอะแล้วพี่ก็แบบน้องมันจะพูด
คือห่วงจะไหวไหมเหรอ
พูดพูดจาเข้าใจหรือเปล่าวะ
อ๋อ
เออ ที่สุดไม่รู้เกิดอะไรขึ้น งานเขาเยอะมันเกิดขึ้นจากอะไรวะจากการดีไซน์โชว์ของเราอะหรือว่า
ดีไซน์โชว์ด้วยครับแบบ
ยังไงยังไงแล้วพี่ฟัง
มันยังไงอ่ะดีไซน์โชว์
แบบผมก็จะแบบ วางโชว์ตรงนี้แบบไว้เปิดอ่าเปิดหัวมาเนี่ยแบบหัวมามันต้องแบบคนต้องว้าวแล้วก็ว้าวเสร็จแล้วก็ตอบตบท้ายด้วยแบบเพลงที่มันแบบยังยังฟังได้ก็จะมีช่วงที่พูด
มีช่วงพูดด้วยไหม
ช่วงพูด
พูดเยอะไหม
ไม่เยอะเลยครับ <laughs> ผมจะพูดอยู่ประมาณ สองสาม ช่วง
ช่วงแรกขึ้นมาตรงที่เป็นเวทีเลยเอาละเอาละ
มันก็จะเสร็จ
แต่พูดเลยสมมติพูดเลย
สถานการณ์จริงผมก็จะแบบ โหนี่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย คนน่ารักมาอยู่ตรงหน้าผมหมดแล้วเนี่ยอะไร
อ่
เอ
แบบนี้
า
อ ไอ้เหี้ย อันนี้ปลอมได้ดีมาก
ถ้าในสถานการณ์จะมีแบบมีดนตรีคลอคลอเพื่อจะปูเข้าไปสู่เพลงถัดไปเอ้ยผมว่าเอ้ยอย่างนี้ลูกอย่างนี้ดีนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่รัน ครับเล่นรันไปรันไปก็มีช่วงที่เป็นเพลงสามชาติเพลงโจโจผมก็จะบิ้วแบบ
จังหวะนี้กูกูจะเข้าแล้ว percussion กูต้องมาแล้ว
ก็ปึ้งปะปึ้ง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 สามชาติอยู่ในสายเลือดคนไทยอยู่แล้ว มีท่วงท่าไงงัดออกมาให้หมดครับผม
ไอ้ที่เราบางคนแม่มีงัดออกมาตลกเลยนะ
เอางัด
ว้าย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สามช่า อันนั้นสามแง่ง
ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังพร้อมไหม พร้อมไหมจ้า One two one two three go
จังหวะการเบี้ยวงี้ใครสอน
ผมก็เหมือนดูตามคอนเสิร์ตแบบพี่ๆศิลปินรุ่นพี่อะไรแบบนี้อย่างพี่ป๊อปอย่างเงี้ยเหมือนเราไปเล่นกับพี่ป๊อปมาแบบนานแล้วก็ใช้โอกาสนั้นแบบเรียนรู้กับพี่ป๊อปแล้วก็ลองมาทำตามดูอะไรแบบเนี้ย
พี่ว่าอันหนึ่งที่โจอี้เก่งเร็วกว่าเพื่อนในรุ่นเราคราวเดียวกันน่ะเพราะว่าลงสนามจริงกับพี่ป๊อปเพราะพี่ป๊อปแม่งคือแบบ
ครับใช่ครับใช่
เซียนเซียนแสดงสด
ครับ
เขาดูจังหวะคนดูดูจังหวะบรรยากาศร้านเก่งมาก
ใช่ครับทุกคำที่ต้องที่พูดออกมานี่คือคนเฮ้ยตลอดเวลาโชว์กับพี่ป๊อปครับ
ป๊อปเหรอ
ใช่เขาจะมีจะมีช่องจังหวะที่ที่ของพี่ป๊อปอ่ะแล้วผมก็เดินลอยตามพี่ป๊อปอ่ะแบบเหมือนหาจังหวะที่ตัวเองถนัด
ครับ
ก็ใช้คำพูดของตัวเองที่ตัวเองถนัดช่องที่พี่ป๊อปพูดผมก็จะเอามาเป็นดีไซน์เป็นในช่องของตัวเองพูดอะไรเงี้ยในโชว์ตัวเอง
เรามาเล่าถึงเรื่องนี้ดีกว่า
อะไรครับ
ซิงเกิล เพลงฮิตอย่างหน้าหน้าทองเนี่ยคือเพลงมันดีมากเลยนะ
ครับ
คอยรักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียว
ไอเดียเนี่ยมาจากไหน
คือเพลงนี้มันมาจากเพลงโอ้ยซิงเกิลที่สองของผม
อืม
คือเพลงโอ้ยเป็นเพลงเกี่ยวกับแบบโดนหักหลังเจ็บใจอะไรแบบนี้แล้วก็ในเนื้อเรื่องของ เอ็ม วี เนี่ยตัวพระเอกในเรื่องนี้เป็นนักเรียนเนี่ย มันเป็นนักดนตรีแล้วแต่งเพลงให้ให้แฟนตัวเอง
อืม
ตอนนั้นยังไม่มีเพลงนั้นหน้าทองครับพี่แบงค์เขาก็ไปแต่งขอเธอรักฉันคนเดียวตลอดไปมา
เออ
ออกมาก่อนท่อนมีท่อนหนึ่งมาก่อน
ใช่ครับพี่แบงค์เขาก็ไปคิดไปแต่งมาแล้วก็เป็นฉันจึงเป่าคาถามาเขาอยากเขาเลยว่าเนี่ยพี่อยากแต่งเพลงเกี่ยวกับไทยๆก็ได้ก็ได้ก็ได้เพลงนั้นหน้าทองออกมา
ทำไมเขาแต่งเก่งจังวะ
เขาไปซุ่มแต่งมาแล้วก็แบบเขาก็เขินไงเขาจะรู้สึกเขินเพราะว่าเขาร้องแบบแล้วเขาแบบโจอี้มันจะร้องมันจะเขินไหมวะ
อ๋อสำเนียงมันไม่ได้เหรอ
เออ
ใช่
สำเนียงมันดูไม่ถิ่นเหรอ
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมาให้ให้ผมร้องลองร้องดูพอผมร้องอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้ น่าทำแบบเป็นไทยไปเลยแบบมีพิณมี
อ่ามีพินเพราะว่าด้วยโน้ตด้วยเมโลดี้ต่างๆนานาเนี่ยมันมาเป็นทรงแบบมีมีความเป็นไทยอยู่แล้ว
แบบผสมกันที่ ใช่ครับ ใช่ครับไทย
ตอนที่จะก่อนปล่อยมั่นใจไหม หรือว่าแบบโอ้โหมันยังงงๆไม่ใช่สไตล์เราเลย
ผมเนี่ย ผม ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคาดหวังเพลงตัวเองเลยครับพี่พี่ว่านพี่เองผมแบบขอแค่แบบคนฟังแล้วแบบรู้สึกกับเหมือนกับตอนที่ทำเราทำอ่ะถ้าเขาแค่รู้สึกผมก็ดีใจแล้วไม่คิดว่ามันจะดังขอแค่แบบสักห้าล้านหกล้านผมก็ดีใจแล้วอาทิตย์แรกสิบห้าล้านแล้วบอกผมเฮ้ยเพลงนี้มันต้องถึงร้อยล้านแน่ๆเลยอะไรแบบนี้
ครับ แน่ๆเลยนี่แน่แล้วมันก็ถึงจริงๆนะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ใช่เลย เฮ้ยแต่มันดีมากเลยอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าท่อนที่ฮุกมันติดจริงๆว่าคิดว่ามันดังเพราะอะไรวะ
ผมว่าเพลงนี้มันลงตัวทั้งเนื้อร้องทำนองเรียบเรียงแล้วก็ผู้ร้อง
เสียงร้องอืม
ใช่ครับ
รวมถึงเสียงสูงที่คิด
ผมผมไม่นับเรื่องการร้องเสียงสูงนะเพราะว่าเพลงนี้คนที่ร้องเสียงสูงไม่ถึงโจอี้เอาไปเปลี่ยนคีย์ร้องเป็นแบบเสียงต่ำมันก็เพราะ
เอาจริงเหรอ
ครับ
เพราะว่ามันดีมาแล้วทั้งเนื้อร้องทำนอง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่มันก็เฉพาะอีกแบบนึงที่ไม่ใช่แบบนี้
นะครับ เอาไปดีดเป็นกีตาร์ตัวเดียวในวงเล่าก็เพราะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องอ่ะคนเขียนผู้ประพันธ์เนี่ยเขียนมาเล่าเรื่องอธิบายดีคือ
อ๋อ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ยังมีคือแม่งมีความโจอี้สูงมากอ่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค
คือตอนที่แรกอะผมไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้แบบพอแบบไปงานสามสี่ห้างานที่มีคอนเสิร์ตตัวเองครับ คนร้องได้ทั้งร้านเอาแล้วดังมันดังแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าเพลงนี้ดังแล้วแบบ
ครับ
ก็เลย
ก็เลยเหลิง
เดี๋ยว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 พี่เป็นพิธีกรนะพี่จะไปบอกอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่เหลือครับ
ไม่ใช่
น้องมันมาตรงเนี้ยหลายทีมันก็ไม่เคยเหลิงใส่เรานะ
พี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเป็นอย่างเงี้ยเขาน่ารักไม่ว่าผมจะแซวด้วยแบบคำพูดที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งเอาไปจากไอ้ว่านเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเลย
อะไรวะเนี่ย
ผมแซวเล่นผมรักน้องผมแล้วคือผมรู้สึกเลยว่าเมื่อกี้เขาทัชอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะกินผักต่อดีกว่า
ครับผมครับ ใช่ครับ ครับ
กูถามไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อกี้
<laughs>
โอ้โหแล้วนี่โจอี้มาเปิดช่อง YouTube ของตัวเองด้วย
โอ้โห
ได้ครับ
ใช่ไหม
นะครับตั้งใจไหมครับว่าที่จะทำอะไรและมีแผนจะพัฒนาหรือจะทำอะไรกับช่องอื่นอีก
มีครับ
ตอนนี้คือชื่อช่องอะไรโจอี้
ไหม
อ่าโจอี้
ภูวศิษฐ์
พี ดับเบิลยู เอส
โจอี้ พีดับเบิลยู
ใช่ครับ
เอส
มาจากอะไรภูวสิทธิ์
ภูวสิทธิ์ครับ
ภูวศิษฐ์
ผมรู้
คือชื่อ พี ดับเบิลยู เอส เนี่ยคือทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันหมดยกเว้นเพจครับ
อ๋อ
ในนั้นมีอะไรบ้าง
มี cover เพลง vlog อ่ารายการที่หลักคือ vlog ครับชีวิตประจำวันแล้วก็แบบไปทัวร์คอนเสิร์ตไปเตะบอลไปทำนู่นซื้อของหรือทำอะไรแบบที่ชีวิตที่แฟนเพลงเพลงไม่เคยเห็นเราอะไรแบบนี้ครับก็อยากให้เห็นอนาคตว่าจะทำรายการสักรายการหนึ่งที่เป็นแบบไม่ได้มีสาระอะไรแบบมากดึงเหมือนตัวผมที่แบบเวลาว่างๆก็ไม่ได้ได้ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อแบบหมู่บ้านสักเท่าไหร่เลยไหมครับ
อ่า อ๋อไม่เป็นหรอกว่าก็คือว่ามีเรื่องทั่วไปด้วยใช่ไหมเรื่องทั่วไปเรื่องที่โจอี้ชอบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับพี่พันธุ์
จะกินจะอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้น
จะกินจะ
ชอบเรื่องอะไรบ้างบอล
บอลหนัง
แต่พี่ไม่เคยเห็นโจอี้เตะบอลเลย
แต
ผมผมเตะ
เล่นได้ป่ะ
่
บ่อยครับ
เนี่ยไม่ใช่พี่ไม่เคย
โอ้โหนี่ตัวจี๊ด
เล่นพอพอไหวไหม
ทุกวันนี้แบบไม่ไหวแล้วครับต้องกลับมาเตะ
เอ๊ยยังไงนะเนี่ย
ก็คือว่าเขาตอบแบบข้ามไปอีกคำถามหนึ่งเลยทุกวันนี้พอไหวไหมผมเตะเก่งครับพี่แต่ไม่ค่อยได้เตะครับ
เดี๋ยวเตะไม่เป็น
อ๋อไม่ไหวแล้วต้องกลับมาเตะ
แต่ยังไหวไหม คือนี่เขามาก่อนการ
โอเคโอเคเขาโอ๊ยดีนะมีมึง
ผมเวลาไปเตะเนี่ยถ้าไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดคือเล่นคือแบบ สุนัขไม่รับประทานเลยครับใช่ครับ
แล้วตำแหน่งที่ถนัดคืออะไร
ผมชอบเล่นกลางแล้วก็แบ็กซ้าย
เอางี้ไหมล่ะถ้ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวเรามาอยู่ทีมเดียวกันไหมล่ะเพราะว่าพี่ไม่ได้ทับตำแหน่งโจอี้
ได้ครับพี่เบง ครับ
น้องๆนี่เคยเราไปเตะฟุตซอลกันไม่มีใครแย่งพี่ได้
ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีใครแย่งพี่หรอกมันมีผลต่อเงินเดือน
ไม่มี
แต่ถ้าผมไปเล่นน่ะผมก็โดดเสียบไปร้อยขีดเลย
อ้าวกูก็จะหลบมึง
ไม่มีทาง
หลบมึงเป็นชิโนล่า
พี่แบบ
มึงเสียบซ้ายกูจะหลบขวา
ไม่มีทางเล่นสนามไหนได้ผมใส่ตัดปุ่มเหล็กแบบวินเทจไปเลย
กูถือมีดไปด้วยทั้งนั้นน่ะ
เอาไง
กูจะฝากไว้ที่ตัวมึงนี่แหละ
ก็ใจเย็นนะครับ
ไม่แต่เรานัดเรื่องบอลกันมาหลายทีแล้ว
อ๋อมีมีเตะบ้างไหมครับ
มีโอ๊ตก็นัดป๊อปก็นัดว่านก็นัดพี่ก็นัด
ไอชื่อที่พูดเมื่อกี้อ่ะบวกโจอี้ไปอีกหนึ่งคนมันว่างตรงกันวันไหน
เอาไหมล่ะ
ผม
ต้องแมตช์หนึ่ง
ผมได้หมดถ้าพี่เหว่งไปผมไปครับ
อ้าวจริงป่ะเฮ้ยเฮ้ยน้องๆจดไว้นะเว้ย
ครับ
ถ้าพี่เสียบแล้วเขาหลบได้ฝากพี่ฝากโจอี้ต่ออีกดอกนะ
ได้ได้
พี่ว่ายังไงดอกสองเพราะดอกแรกเขาหมดพลังแล้วตอนสปรินต์หลบพี่อ่ะ
ได้ครับพี่ว่าน
พี่ค้างอากาศได้นานหกวิ
หมายถึงกระโดดลอยตัว
ใช่ ไม่กูเก่งจริงๆเอาเอางี้โทษโทษโทษอ่ะเอางี้เราจะข้ามเรื่องนี้ไปแล้วเพราะว่าพี่เก่งเรื่องบอลจริงๆพูดถึงนางเอกดีกว่า
จังหวะยกแล้ว
ครับ
นางเอกพี่ว่านนางเอกพี่ว่านเร็ว
นางเอก เอ็ม วีเนี่ยมันไม่มีใครอธิบายได้ดีเท่ากับโจอี้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
ใช่ผมผมไม่ต้องอธิบายเลยมันยังไงมันทำไมมันต้องเป็นคนนี้
ก็ ก็ไปเจอกัน เอ็ม วี แล้วก็ทำเพลงตอนที่ถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันก็ถ่าย สองสาม วันแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ย เขาน่ารักอะไรแบบนี้
เฮ้ย
แต่น่ารักครับก็ก็แบบเอ้ยเห็นเขาแบบร้องเพลงได้ด้วยอะไรเฮ้ยแบบเฮ้ยเราทำ cover กันหรือแบบถ่ายนู่นนี่นั่นกันไหม ก็ด้วยความน่ารักของเขาแหละ
ไม่ใช่เรื่องงานหรอดูทรงใช่ไหม
ก็ก็ ไม่ฮะก็ อะไรครับ ก็เขาก็ก็ก็พอ
ชอบกัน
ปกติก็พูดติดขัดนิดหน่อยอยู่แล้วพอเรื่องเขินนะอึกอักเข้าไปอีกคราวนี้คราวนี้
เมื่อกี้
คราวนี้
อยู่ที่คอเลย
ถ้าเป็นแบบตอนถ่าย เอ็ม วี เสร็จอะไรแบบนี้ก็ก็เริ่มสนิทกัน
ลงตัว
อ่าลงตัว
อืมลงตัวดีซึ่งดี
ก็ชวนกันไปทำ cover ถ่าย vlog นู่นนี่นั่น แต่เขาน่ารักครับครับแต่แพ้ผม อ้าวใส่ตัวเองแล้ว
ไอ้ดีดีเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ดีดีสุดๆดี
ดีเหรอ เอาของหวานมาไม่ได้มีสาระเท่าไหร่เลยวันนี้
มี ในอนาคตแผนอนาคตอัลบั้มหรือว่ายังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเพราะว่าความสำเร็จในแรงประมาณนี้มันต้องก้าวต่อแล้วนะ
อนาคตก็จะมีน่าจะมีอัลบั้มอีกครับในปีนี้ก็จะมีปล่อย มา สามสี่ เพลงเนี่ยครับปล่อยเหมือนเป็นปล่อยซิงเกิลนะครับยังไม่เป็นอัลบั้ม
มีมี plan ที่จะแบบว่า เอ่อให้พี่เขียนเนื้อสักท่อนนึงได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ออกเลยไม่เอาไม่เอา
เอาเอาเอา
เอาเอาไปก่อนก็ได้แล้วก็เอาไปแก้
พี่ขอเขียนท่อนนึงได้ไหม
เมื่อกี้ตอนก่อนโจอี้จะมาเขาซ้อมร้องนะหน้าทองนะจัดไปพี่
เฮ้ยมึงก็เกินไปแล้วกูจะทำตัวยังไงเลยเฮีย
นะ
โอ้โหขนาดคอร์ด A ยัง
พอเอยังเพาะเลยนิ้วนิ้วหวานมาก
ยังเพราะ นิ้วแบบ
เฮ้ยให้มันร้องเหอะกูจะฉันจึงเป่าคาถาพี่ได้อย่างนี้
เมื่อกี้ซ้อมมาแล้วใจเย็น
ไม่ได้ซ้อมว่าเราไม่ได้ซ้อม
เอาตรงนั้นเลย ถอยถอยก็ได้ ดีด็อกป่ะ
อ๋อแบบโอเปร่าอ๋อหน้าทองแบบโอเปร่า
อ๋อ
มึงร้องดีกว่า
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน
ร้องดี
นะครับ
มีใครเคยบอกไหมร้องสดดีมาก
คงมีแหละพี่ไม่งั้นพี่ป๊อปก็คงไม่กดปุ่มนะตั้งแต่แรก <laughs> มันคงมีแหละ
ขอบคุณครับ
ดีเนาะ
ใช่อ้าวโจอี้ฝากฝังเลยโอ้โหโต๊ะจีนดีใจเสนอโจอี้จริง
ขอบคุณพี่ว่านพี่เหว่งนะครับ
ครับ
ๆโอ้ครับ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 
ขอบคุณนะครับผม
ครับก็ฝากผลงานนะครับตอนนี้ก็มีอัลบั้ม Moon Rising ครับมีห้าเพลง มี Rocket Festival นะหน้าทองเมษาจะกลับไปเพลงเสี่ยวเสี่ยวนี่แปลว่าเพื่อนนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มี โหยหานะครับเพลงนี้ก็ยังไม่ทำ เอ็ม วี เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะได้ดู เอ็ม วี ชื่อเพลงโหยหานะครับ
อืมแต่ถ้าใคร
ก็ ครับ
ฟังดิจิตอลอัลบั้มแล้วคงได้ยินเพลงไปแล้วนะ
ตอนนี้ก็น่าจะมีตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วเป็นชื่อเพลงข่อยก็ฝากด้วยนะครับเป็นเพลงหวานๆความรักอีกแล้ว
อีกแล้วนะ
อีกแล้ว
อืม
เมื่อกี้เราไม่เล่นเพลงนี้ เออจบด้วยปิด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 ตรงนี้ไหม
อยากจะอยู่ข้างๆเธอ ก่อนจะนอนทุกๆคืนและทุกๆเช้าที่เธอตื่นจะมีเราอยู่ด้วยกัน อยากจะบอกว่ารักเธอ บอกกับเธอทุกๆวัน ขอให้เราได้รักกันรักของฉันจะมีให้กับเธอผู้เดียว